สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Bleach Brave Souls นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Asia อ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฟาร์มน้ำหอมสำหรับคน สอง สไตล์ คือสไตล์สายชิลค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ กับสไตล์สายเดือดแบบอยากได้ไวๆนะครับผมอ่าน้ำหอมคืออะไร นี่เลย มันก็คือไอเทมในการอัพ link slot ตัวละครนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น ห้า สีตามสีตัวละครเลย แล้วก็สีรุ้งนะจะสามารถใช้ได้แทนทุกสีนะครับผม ก็ link slot ตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมี link slot อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ ก็จะมี link slot สามช่องเนาะต่อตัวละครหนึ่งตัว นี่เลย ก็หนึ่งช่องเนี่ยมันสามารถอัพได้ถึงเลเวลสิบนะครับ ก็จะใช้น้ำหอม เจ็ดร้อยห้าสิบ อันต่อหนึ่งช่อง สามช่องนี้ก็จะใช้ทั้งหมด สองพันสองร้อยห้าสิบ อันนะครับ เมื่ออัพถึงเลเวลสิบทั้งสามช่องเนี่ย เลเวลตัวละครของเราจากสีเขียวนะมันจะกลายเป็นสีส้ม นี่แบบของผมนี่เลยนะครับ ก็มาถึงการฟาร์มนะครับผมเอาสำหรับสายชิลก่อนแล้วกันเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้มาตรงนี่เลย quest event นะครับผม แล้วก็เข้าไปตรง difficult quest นี่เลย ก็จะเจอดันน้ำหอมนะครับ แต่ละดันเนี่ยก็จะมีกฎมี ruling ของมัน ก็คือมันจะกำหนดสี สีตัวละครที่สามารถเข้าไปลงได้นะครับ เราก็ต้องจัดทีมที่มีสีเนี้ยสีนั้นๆนะครับ มาลง อ่า ก็ดันพวกนี้มันจะรีอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ก็แนะนำให้มาลงกันนะครับผม เพราะว่ามันรีอาทิตย์ละครั้งนะมันจะมีทั้งหมดสิบด่านเนาะ มันก็จะได้รางวัลการเคลียร์คือเพชรห้าเพชรต่อหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งการเคลียร์หนึ่งด่านนะก็จะได้ตกอาทิตย์ละห้าสิบเพชรนะครับผม ถ้าเรามาเคลียร์ตลอด นี่ ก็เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นผมจะลงเป็นน้ำหอมแดงแล้วกัน ก็ใช้ทีมสีฟ้าในการลง แนะนำให้ลงเป็นโหมด Nightmare นะครับ เพราะว่าของมันจะ drop ง่ายกว่า ไปเลย นี่ ก็จะเป็นทีมสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ที่สามารถลงได้ ไปลุยกันเลย อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการลงน้ำหอมครั้งนี้สำหรับ single player นะครับ นี่เลยของที่จะ drop มาก็จะมีน้ำหอม ตาหนึ่งเนี่ยก็จะ drop ประมาณ ยี่สิบ หรือถ้าดวงดีก็จะอาจ สามสิบถึงสี่สิบ อันได้เลยนะครับผม นี่ก็ให้มากดดูโฆษณาคูณสองตรงนี้นะครับผมมันจะได้วันละสองรอบ ก็คือของที่ drop ทั้งหมดนะมันจะคูณสองเข้าในกล่องของขวัญนะครับ สามารถไปกดรับได้เลย ก็ทำแบบนี้วันละสองรอบพอ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบ วันนะครับ ก็จะได้น้ำหอมประมาณ สองพัน กว่าอัน ก็จะสามารถทำตัวละครเวล link slot เวลสิบนะได้หนึ่งตัวแล้ว แค่นี้เองสำหรับสายชิลนะครับผมมาอ่าก็มาถึงสำหรับสายเดือดนะครับผม แบบคนที่อยากได้ลงครั้งหนึ่งเนี่ยอยากได้น้ำหอม drop สี่สิบถึงหกสิบ อันนะครับ ก็ให้มาลงเป็น quest C O O P นะครับ ก็จะเป็น quest ที่เล่นกับเพื่อนเนาะนี่ ก็ใน C O O P นะมันจะเปิดวันละสีนะครับ จันทร์ถึงศุกร์จะเปิดลงได้วันละสี ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์ก็จะเปิดเป็นสามดันสามสี แล้วก็วันอาทิตย์สองสีนะครับเดี๋ยวผมจะ list ขึ้นไว้ให้ว่าแต่ละวันเนี่ยจะเปิดสีอะไรบ้างนี่ วันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมสีเหลืองเนาะก็จะใช้เป็นทีมสีม่วงเท่านั้นในการลง ก็แนะนำว่าถ้าจะมาลงตรงนี้ตัวละครเราต้อง full ระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดันเล่นกับเพื่อน แล้วก็ตายเนี่ยใช้สองเพชรในการชุบ มันค่อนข้างยากนะครับ ดันนะ ใช้สองเพชรในการชุบ ถ้าเราตายบ่อยๆนะใช้สิบกว่าเพชรชุบมันก็ไม่คุ้มนะครับผม <laughs> หรือจะไม่ชุบก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าไม่เกรงใจเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนแบกแล้วเราก็ตายดูเพื่อนเล่นต่อไป <laughs> มันก็ไม่สมควรเท่าไหร่นะครับ แบบนี้เนาะก็มาเลยเดี๋ยวผมไปลุยให้ดู นี่ Extreme เข้าไป อ่าก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการลง ซี โอ โอ พี ครั้งนี้นะครับ จะเห็นว่าผมก็มีพลาดมากนะครับผมพุ่งไปให้มอนยิงตอนโล่แตกพอดี ก็อ่าเป็นการบอกให้รู้เลยว่าดันเนี้ยมันยากจริงๆนะครับผมถ้ามีพลาดทีเดียวคือโดนทีเดียวคือสามารถตายได้เลยนะครับผมแล้วก็ต้องเสียเพชรในการชุบขึ้นมาเนาะ อ่า ก็นี่เลยของที่ drop นี่ก็จะต่างกับเมื่อกี้ เท่าตัวได้เลยนะครับผม drop ทีนึงเนี่ยสิบสี่อันแปดอันเนี่ย เก้าอันเก้าอันนี่เนาะแต่ว่ามันจะไม่สามารถกดดูโฆษณาเพื่อคูณสองได้นะครับตรงนี้ นี่ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการฟาร์มน้ำหอมสองสไตล์สำหรับคนสายชิลค่อยๆเล่นค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมกับสายเดือด อยากฟาร์มไวๆอยากอยากอัพตัวละครไวๆเนาะ ก็ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะพยายามตอบทุกคำถามนะครับผม ก็ วันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม มีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ
I need you now. I need you now. I need you now. I need.